สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวย ไทย ลาว ฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาลงเลขเด่นปักหลัก10บนนะ จำนวน5สูตรซึ่งเป็นสูตรเด่นที่เดินระยะยาวมา บางสูตรก็ลงช่องไปประมาณ4งวด เดินต่อเนื่องมานะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เด่นหลัก10บนนะครับ ทั้ง5สูตรเป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องกันมานะครับจากงวดที่แล้วด้วย ผลปรากฏว่าหลุดเป็น1สูตรงวดนี้ นะ ครับคือสูตรนี้นะครับหลุดไปสูตรที่3เดินมาก็ ประมาณ130งวดนะครับ หลุดแล้ว นะครับ ส่วนสูตรที่1สูตรที่2นะครับแล้วก็สูตรที่4สูตรที่5เดินต่อนะครับเดี๋ยวผมจะลงเดินต่อแล้วผมจะเพิ่มสูตรใหม่มาอีก1สูตรนะครับ ให้ครบ5สูตรเหมือนเดิมเพื่อจะได้ตัวเลขที่น้อยลง นะครับชนเด่นงวดที่แล้วชนไป2 3 5 7นะครับ เลขชนกลับไปออกหลักร้อยซะ สูตรที่1นะครับได้8สูตรที่2ได้8นะครับเป็นหลัก10สูตรที่4ได้8เป็นหลัก10แล้วก็สูตรที่5ได้8เป็นหลัก10นะ โอเค ไอ้นี้ อันนี้ก็คือจาก อันนี้งวดก่อนหน้านี้นะครับ ก็สูตรเดียวนี่แหละครับสูตรเดิมนี่แหละ ก็เดินต่อเนื่องมาได้2นะครับ2 6 2 2 7นะครับ มาสูตรนี้มางวดนี้หลุดนะครับ โอเคนะเรามาดูกัน สูตรที่5ก่อนนะครับ สูตรที่5ใช้หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักพัน1ครั้ง หลักสิบ1ครั้งหลักสิบท้าย2ตัว3ครั้งหลักร้อยหน้าที่1 1ครั้ง หลักสิบหน้าที่2 1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 8ครั้ง บวก6ค่าคงที่2กับ0ได้2 2กับ5ได้7 7กับ9ได้6 6กับ8ได้4 4กับ8ได้2 2กับ2ได้4 4กับ6ได้0นะบวก6ได้6เดี๋ยวบวกใหม่2กับ0ได้2 2 5ได้7 7กับ9ได้6 6กับ8ได้4 4กับ8ได้2 2กับ4ได้6 6กับ6ได้2 2บวก6ได้8นะครับ8บวก1ตัวแรกได้9 9บวก3นะครับจะได้2ได้2จากนั้นบวก1ครับ2 3 4 5 6ตัวเลขชุดนี้จะเป็นตัวเลข7ตัวนะครับ เป็นสูตร7ตัวนะครับซึ่งลงมาก็วันนี้ก็เดินต่อนะครับให้เป็นเลข8หลัก10เป็นวันที่80ต้นๆนะ เลข7ตัวนะ ถัดมาไปดูสูตรที่1กัน สูตรที่1นะครับวิธีการทำตาลายหน่อยเพราะว่านี้เดินมาหลายงวดนะครับบางช่อง ไม่ได้เปลี่ยนนะ เอาตามนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็ไปดูให้ชัด เดี๋ยวเวลาผม คำนวณใหม่เนี่ยนะครับ วิธีการคำนวณนะครับใช้หลักร้อย2ครั้งหลักหน่วย2ครั้งหลักร้อยหน้าที่1 1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 1ครั้งหลักร้อยหน้าที่2 2ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 2ครั้งหลักร้อยท้ายที่1 1ครั้งหลักสิบท้ายที่2 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 2ครั้งบวก6ค่าคงที่6กับ2ได้8 8กับ3ได้1 1กับ1ได้2 2กับ0ได้2 2กับ2ได้4 4กับ4ได้8 8บวก1ได้9 9บวก6ได้5 5บวก6ได้1นะครับ จากนั้นบวก1ยาวมาเลยตัวสุดท้ายนะตัวหลังสุดตัวที่8นะครับ ตัวที่9ตัวนี้นะตัวนี้ยาวหน่อยมั้งเดินมา129วน30นะครับ บวก2นะครับได้เลข4เป็นเลขหลัก10นะครับ จากนั้นได้เลข6หลัก10จากนั้นได้เลข0หลัก10งวดที่ผ่านมานะครับลงไปก็ได้3 4 5 6 7 8 9 0 2นะ ได้เลข8เป็นเลขหลัก10เดินต่อนะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ก็ใช้หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักพัน1ครั้งหลักหน่วย2ครั้งหลักสิบท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้ง หลักหน่วยหน้าที่1 1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่1 3ครั้งหลักสิบท้ายที่1 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่2 2ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 1ครั้งบวก8บวก4ค่าคงที่นะ แล้วมันก็นานนะ นะเอาเลย3กับ6ได้9 9กับ7ได้6 6กับ2ได้8 8กับ2ได้0 1กับ1ได้2 2กับ1ได้3 3กับ2ได้5 5กับ2ได้7 7กับ2ได้9 9กับ8ได้7 7บวก4ได้1นะครับได้1สูตรนี้บวกนับไปเลยนะครับ1ทีละ1นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ได้เลข4เป็นเลขหลัก10นะได้เลข6เป็นเลขหลัก10ได้เลข0เป็นเลขหลัก10ต่อมาก็สุด งวดที่ผ่านมาก็ได้เลข8เป็นเลขหลัก10นะครับได้5 6 7 8 9 0 1 2 3เรามาตามกันต่ออีก สูตรที่3จบไปแล้วนะ ก็คือเขาหลุด ก็ไม่ว่ากัน ก็เดินมา ต่อเนื่องกันมานะ ก็เป็นเรื่องธรรมดา ต่อมานะครับสูตรที่4ใช้หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักพัน1ครั้งหลักสิบ1ครั้ง หลักร้อยหน้าที่2 5ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 1ครั้งหลักสิบท้ายที่2 2ครั้ง หลักหน่วยท้ายที่2 3ครั้งบวกอันนี้ไม่มีตัวบวกนะ3กับ6ได้9 9กับ7ได้6 6กับ3ได้9 9กับ0ได้9 9กับ1ได้0 1กับ2ได้3 3กับ4ได้7นะครับตัวนี้บวก1 3ครั้งนะ7 8 9 0แล้วมาบวก2นะครับ ได้2 3 4 5 6ไปเลย ก็คือได้เลข4ไปเลขหลัก10ได้เลข6ไปเลขหลัก10นะครับส่วนนี้ก็ลงมาหลายงวดแล้วนะครับเดินต่อเนื่องมานะครับ วันนี้ก็ได้เลข8นะ ต่อมาเรามาดูสูตรที่3ที่ผมจะลงมาซ่อมสูตรที่3สูตรนี้นะ หลุดไปพักเขาพักไป สูตรที่3นะครับ อันนี้ทำให้เข้าใจง่ายๆเลยนะจะได้ไม่ต้อง เสียเวลามาก สูตรที่3นะครับ วิธีการทำนะครับใช้หลักหมื่น2ครั้งหลักสิบท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้งหลักร้อยหน้าที่1 1ครั้งหลักร้อยหน้าที่2 2ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 3ครั้ง หลักหน่วยท้ายที่1 1ครั้งหลักสิบท้ายที่2 4ครั้งบวก9 9คงที่0บวก6ได้6 6กับ0ได้6 6กับ8ได้4 4กับ4ได้8 8กับ1ได้9 9กับ7ได้6 6กับ8ได้4 4บวก9ได้3นะครับก็คือได้3แล้วก็บวก1ไปเป็น4นะครับได้3 4 3 4นี่คือหลัก10บนไม่มานะ เมื่อ3 4ไม่มาเลขที่จะเดินเด่นก็คือ5 6 7 8 9 0 1 2นะครับนี่ทำตัวอย่างให้ดูงวดหนึ่งนะ ผลออกมาก็คือ593 593ก็คือได้เลข9เป็นเลขหลัก10นะครับ ผลลัพธ์นี้คือผลลัพธ์เลขที่ไม่มานะครับ เดี๋ยวจะ ค่อยไปทำ ตอนชนกับสูตรทั้ง5สูตรนะเนี่ย ได้3 4นะครับ3 4ไม่มา10บนนะ อันนี้กันต่อเลยนะทีนี้ สูตรนี้เดินมาประมาณ80กว่างวดนะ เป็นเลข8ตัว เดินมาก็ระยะยาว วันที่63นะครับ3กับ4ไม่มานะครับหลัก10ได้เลข10มาเลข0 2กับ3ไม่มาหลัก10หลัก10มาเลข0 7กับ8ไม่มาหลัก10หลัก10มาเลข3 5กับ6ไม่มาหลัก10หลัก10มาเลข4นะครับเอาในนี้เลยนะ งวดที่ผ่านมานะครับ2กับ3ไม่มาหลัก10นะครับออก3 8 8หลัก10เป็นเลข8นะครับ งวดที่จะถึงนี่ก็เขียนไว้แล้วนะครับ6กับ7ไม่มาหลัก10นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขเด่นก็จะเป็นตัวเลข8 9 0 1 2 3 4 5นะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรทั้ง5สูตรแล้วมาชนกันดูว่า ทั้ง5สูตรวันนี้จะชนกันได้เลขอะไรเป็นได้เลขกี่ตัวนะ จะได้ไปจับชุดกับปักหลักหน่วยและหลักร้อยต่อไป สูตรที่1เดินมานี่ลงมานานแล้วครับ130งวดที่ว่านี้ก็130งวดอันนี้85งวดเป็นเลข8ตัวนะครับ เลข9ตัวในเดินยาวมาก็คือผมเน้นสายแข็งไว้ก่อนนะ เอามาชนกันหลายสูตร นะครับมีวิธีการตัดอีกเยอะแยะ นะครับ บางคนเจอผมตัดเลขก็ไปงงเลย ทำไมเลข6 7ตัวมันบอกโอ้ยตัดได้ไงคุณมันเหลือ2ตัวนั้นนะเอง ก็ตัดให้เห็นจะชัดกันนี่แหละ ไม่ได้ มานั่งตัดแบบ ยกเมฆขึ้นมานะไม่ใช่นะ เอากันชัดๆกันเลย นะครับเมื่อกี้สูตรใหม่สูตรที่3 6กับ7ไม่มานะครับก็ลอง8 9 0 1 2 3 4 5ไปเลยนะ เรามาบวกกันเลยสูตรที่1นะครับ6กับ6ได้2 2กับ8ได้0 6กับ2ได้8 8กับ2ได้0 1กับ6ได้7 7กับ4ได้1 1บวก6ได้7นะครับได้7อีกสักรอบหนึ่งกันเหนียว6กับ6ได้2 2กับ8ได้0 6กับ2ได้8 8กับ2ได้0 1กับ6ได้7 7กับ4ได้1 1กับ6ได้7อ่ะ7 7อ่ะ ส่วนนี้เป็นเลข9ตัวนะครับได้7บวก1ยาวไปเลย7 8 9 0 1 2 3 2 4 6 7 4ตัวหลังสุดบวก2นะครับได้6 2 6 2 4 6 8 9นะครับ9ได้7 8 9 0 1 2 3 4นะ ถัดมาสูตรที่2 2กับ1ได้3 3กับ3ได้6 ชัดหน่อย2กับ1ได้3 3กับ3ได้6 6กับ6ได้2 2 6ได้8 8กับ6ได้4 4กับ6ได้0 3กับ6ได้9 9กับ2ได้1 1กับ2ได้3 3บวก4ได้7นะครับ ตัวนี้เรียงตัวไปเลยนะครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5นะ ถัดมานะครับสูตรที่3นะครับ เมื่อกี้วิธีการทำอะไรก็ให้ดูแล้วเดี๋ยวบวกให้ซ้ำอีกรอบนะ2กับ0ได้2 2 6ได้8 8กับ8ได้6 6กับ2ได้8 8กับ8ได้6 6กับ7ได้3 3กับ4ได้7 7บวก1ได้8นะครับตัวนี้ ต่อมานะครับสูตรที่4 2กับ1ได้3 3กับ3ได้6 6กับ8ได้4 4กับ5ได้9 9กับ6ได้5 5กับ7ได้2 2กับ2ได้4 4กับ6ได้0นะครับ ส่วนนี้ก็9ตัวนะครับ0 1 2 3บวก2นะครับทีนี้ได้5จากนั้นบวก1 6 7 8 2 4 6 8นะครับ9 7 8 9โอเค ถัดมาสูตรที่ <coughs> 5เลยนะ2กับ1ได้3 3กับ3ได้6 6กับ8ได้4 4กับ0ได้4 4กับ8ได้2 2กับ1ได้3 3กับ8ได้1 1กับ6ได้7นะครับได้7นะอีกรอบหนึ่งส่วนนี้อีกรอบหนึ่งได้7เมื่อกี้2กับ1ได้3 3กับ3ได้6 6กับ8ได้4 4กับ0ได้4 4กับ8ได้2 2กับ1ได้3 3กับ8ได้1 1บวก6ได้7 7บวก1ได้8นะครับ8บวก3ได้1ส่วนนี้7ตัวนะครับ1 3 1จากนั้นบวกไป4ครั้งนะครับ2 3 4 5ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขชนกันดีกว่า เลขชนกันทั้ง5สูตรในหลัก10บนวันนี้นะครับ ดูว่าเป็นเลขอะไรนะ 7นะครับ1 2 7ไม่มีสูตรนี้นะครับสูตรที่3 8 1 2 3 4 5 8มี5สูตรนะ ต่อมาเลข9 1 2 3 4 4ครับ9ไม่มีสูตรที่5นะ ต่อมาเลข0นะครับ1 2 3 4นะครับ0ก็ไม่มีสูตรที่5นะ ต่อมาเลข1นะครับ1 2 3 4 5เลข1มีนะ ถัดมาเลข2นะ2 1 2 3 4 5เลข2มี5สูตร ถัดมาเลข3 1 2 3 4 5เลข3ก็มี5สูตรนะ ถัดมาเลข4 1 2 3เลข4ไม่มีสูตรที่4นะครับ เลข6 1เลข6ไม่มีสูตรที่2นะครับ สรุปตัวเลขชนกัน4ได้ตัวเลขชนกันทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นเลขเด่นหลัก10บนนะครับ ไม่มากไม่น้อย นะครับ8 1 2 3นะครับก็คือชนกันที่1 2 3 8เป็นเลขเด่นหลัก10บนนะครับ เป็นข้อมูลแนวทางกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลงเลขตำแหน่งให้ต่อไปก่อนอีกนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับ